ก็ตำรวจได้มาตรวจสอบรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ก็มีทะเบียน มี ป้ายมีอะไรทุก เกือบทุกอย่างแล้วมั้ง ก็ขอดูณตอนนี้เนาะครับ ตำรวจก็ได้มาตรวจดู ว่าน้องเขาทำผิดอะไร ก็ตอนนี้ก็มีสารวัตร ก็มาคอย
ฮัลโหล
แม่เราทำงานโรงงาน
ตรวจ ดู
โรงพยาบาล
ว่า
นี่อยู่ดูชื่อเฟซอยู่
การสัญจรของประชาชนมีอะไรบ้าง
ชื่อเฟซแม่ไง
เจอน้องเขาขี่จักรยานยนต์มาสามคนเนาะ
แล้วก็จบ
กระจกแตกเลย
ในรอบนี้ที่เจอเรานะ
โอเคค่ะ
ถ้าเจอรอบหน้าที่ถ้าเราไม่ถ้ามัน
น้องนางบอก
ถ้ารอบหน้าที่ถ้าเจอเราเนี่ยพี่ยึดไว้ให้แม่เราเบาแล้วกันโอเคป่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคครับ
ก็มี
อ่ะพี่ถือให้
มีทะเบียนมีป้ายมี ป้ายวงกลมก็มีทะเบียนก็มี อ่าก็ได้
เขาไปแล้ว
ท่านตำรวจก็
ดีวันนี้เอาไอ้นี่มาด้วยไง
ได้ตรวจสอบ
โอเค โอเค
ว่ามีอะไรบ้าง
ไอ้ขยับมาข้างหลังก่อน ทางนี้ได้
น้องเวลาเข้าหลังก็ใส่หมวกมาด้วยเด้อลูก
ค่ะ
มาใส่หมวกใส่อะไรมาด้วย อ่า แต่เวลาทำก็ทำให้ถูกต้องเนาะ อืม
คุณคะ สตาร์ดิ อะไร ไม่ใช่กูเพิ่งรถรถมา
ก็ผมเห็น เห็นพบประสบเจอก็เห็นตำรวจเขาก็ยืน อยู่ประมาณสี่ห้าคนอ้าว ก็ยังเป็นรูปผมอยู่เนาะอ่ะ ก็สี่ห้าคนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็น้องเขาก็ขับรถมาสามคน โอ้ทะเบียนสวยเนาะสี่สาม ก็เหมือนกับทะเบียนเราเลยสี่สามเอ๊ะ คล้ายๆกันเลย ก็ได้ตรวจสอบก็เห็นดีด้วยแล้วครับ ถ้ามีอะไรผิดปกติก็ตำรวจก็มีหน้าที่ก็ตรวจสอบได้เลยเนาะ ตรวจ ดูคือ ดูแลประชาชนนะนะครับ ใครทำอะไรที่ว่า สงสัยก็ตำรวจก็ได้ตรวจสอบดูแล ครับ ไอเราก็เห็นก็ยืนกันอยู่สี่ห้าคนเนาะก็เราก็สงสัยว่าเออเขาทำอะไรกันมา
พี่ขออนุญาตครับอันนี้พี่พี่พี่เป็นใครครับเนี่ย
ครับผม ผมวินัยครับ
ผมขออนุญาตดูบัตรประชาชนพี่หน่อยครับ
ผมทำอะไรผิด
อ๋อไม่ได้มีอะไรผิดครับ
ผมทำอะไรผิด
ผมพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดครับแต่ผมขออนุญาตตรวจบัตรประชาชนครับ ขออนุญาตดูครับพี่เป็นใครเอ่ยเพราะว่าตอนเนี้ยผมกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
น่าจะเป็นสารวัตรเนื้อตรวจสอบผมนะ เออท่านเป็นอะไรท่านยศอะไร
คือตาม ไม่ไม่เกี่ยวกับยศ
ท่านท่านท่านมียศไหมเนี่ยท่านยังไม่ทำเห็น
นี่ฮะมีฮะ
อ่า แล้วอ่าท่านมีสิทธิ์อะไรจะมาตรวจสอบผมถ้าท่านสารวัตรมาตรวจสอบผมผมให้ แล้วคุณเป็นใคร
พี่
อ่าแล้วคุณเป็นใครล่ะ
อ่ะผมสิบตำรวจตรี
เออสิบตำรวจตรีชื่ออะไร
เอ้สิบตำรวจผมสิบเอกประสิทธิ์โชติศรีอ่ะ
อ่าท่านชื่ออะไร
สิบเอกประสิทธิ์โชติศรีครับ
ผมไม่ได้ใช้อารมณ์เลยคืออยากให้เข้ากล้อง แล้วชื่ออะไร
เอาสิบเอกประสิทธิ์โชติศรีครับ
ไม่เห็นมี ไม่เห็นมี
ผมใส่ยูนิฟอร์มอยู่พี่
อ่ายูนิฟอร์มต้องมีชื่อดิอันนี้มันชื่อยังไม่บอกเลยแล้วท่านมาตรวจสอบผมได้ยังไงนี่ต้องสารสารวัตรนี่ที่จะตรวจสอบผมได้ เรื่องจริงว่ะใช่ไหมล่ะสารวัตร เออ
อ่ะพี่ครับ
อยู่ๆมาตรวจสอบผมน่ะอยู่
ไม่ใช่พี่
อ่า
พี่ฟังผมก่อนนะ
ผมเป็นคนไทยเลยผมไม่ได้พูดภาษาอะไรผมพูดไทยแล้วนี่
พี่พี่ฟังผมก่อนนะคือผม
แล้วผมทำผิดอะไร
ไม่เดี๋ยวเบื้องต้นอ่ะพี่ถามผมถามพี่ก่อนนะครับว่า
อ่า
ตรงเนี้ยพี่ที่พี่มาถ่ายคลิป การทำงานของพวกผมเนี่ยกับ
อ่า
กับผู้บังคับบัญชาผมเนี่ยไม่ทราบว่าพี่
ครับ เมื่อกี้ผมชื่นชมท่านไหม
ไม่ไม่พี่ฟังผมก่อนสิ
อ่า
พี่อันเบื้องต้นนะครับพี่ต้องฟังผมก่อนว่าผมจะถามอะไรพี่
ครับ อ่า
แล้วค่อยคุยกันนะครับ ผมถามว่าพี่มาถ่ายคลิปตรงนี้พี่มีจุดประสงค์อะไรครับรบกวนตอบถามคำถามผมหน่อย
ผมเพื่อไว้ให้เป็นหลักฐานเพื่อเขาทำอะไรผิดหรืออะไรผิดหรือว่า
ครับ ครับ
ค้นเจออะไรใช่ไหม
อ่ะ
ก็ได้เป็นหลักฐานผมได้บันทึกและท่านมีกล้องติดหน้าอกไหมท่านไม่มีกล้องติดหน้าอกแต่ท่านอื่นเขามีแต่ท่านอะตอนที่ตรวจท่านตรวจแล้วมีกล้องติดหน้าอกไหม
เนี่ยครับ
และท่านเอาอะไรยืนยันที่ว่านี้มีแต่คนอื่นและท่านไม่มีล่ะ
เพราะในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับพี่
อาคำผบตรเขาสั่งว่ายังไงต้องมีกล้อง ที่จะตรวจค้นเขาใช่ไหม ใช่ไหมท่าน ตอบผมผบตรเขาสั่งว่ายังไง
พี่ครับฟังผมนะ
เออ
ในขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย
เออท่านปฏิบัติหน้าที่ท่านต้องมีกล้อง
พี่ไม่ฟังผมเลยเนี่ย
จริงไหมนะท่านผมพูดผิดหรือพูดถูก
อ่า
อ่า
คนเดียวนะครับทำงานเราไม่ทำคนเดียวครับ
ใช่ไม่ได้ทำคนเดียวแล้วผมน่ะมาช่วยท่านอีกแรงหนึ่งอ่ะมันถูกหรือไม่ถูกผมยังมีกล้องติด อยู่เนี่ยผมยังส่องกล้องเลยล่ะเออ
การที่พี่
ใช่ไหม
การที่พี่นะครับช่วยผมทำงาน
อ่า
เป็นเรื่องที่ดีครับ
ครับ
พี่ก็มาดูเลยมาถ่ายดูนะครับ
เออนี่นี่
ว่าขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับผม คือทุกคนมีกล้องอย่างที่พี่ว่าจริงแต่เหตุผลที่ผมไม่มีเพราะ
อ่า
มันเสียกระทันหันนะครับ มันชำรุดกระทันหันผมเลยไม่ได้นำมาด้วย
อ่า
แต่ทีเนี้ย เพื่อพี่ตรวจสอบผมแล้วผมก็ให้พี่ตรวจสอบนะครับ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ย
ผมไม่ได้ตรวจสอบแล้วผมไม่ไม่ได้อ้างว่าผมตรวจสอบท่านเลยนะผมแค่มาดูว่าท่านทำอะไร ผมก็ยังสงสัยผมเป็นประชาชนผมสงสัยได้ไหม
ก็นี่ ได้ครับพี่ถามได้เลย
อ่ะผมเป็นพลเมืองที่ว่า
แต่
เห็นท่านอ่ะยืนอยู่สามสี่คนเด็กอยู่สามคน
แต่ แต่พี่
อ่าผมมาลงมาดูผมผิดไหม
แต่พี่ต้องคุยกับผมอย่าใช้อารมณ์สิครับ
อ่าผมเลยว่า ใช่ผมคุยอ่ะผมมาน่ะผมคุยดีไหมผมบอกว่าสารวัตรทำแบบนี้
ตอนนี้พี่ขึ้นเสียงอยู่ไงครับถูกต้องไหม
เอ้าผมอยากให้เข้ากล้องผมอ่ะ
พี่ต้องคุยกับ
อยากให้ได้ยินเสียงในกล้องผมอ่ะ
พี่ต้อง ไม่พี่ต้องฟังผมคุยด้วยสิถ้าพี่ใช้อารมณ์คุยและพี่คุยคนเดียวไม่ยอมฟังที่สิ่งที่ผมพูดพี่จะได้คำตอบไหมครับว่าผมกำลังทำอะไรกันอยู่
เออ อ่า
ถูกต้องไหมครับเราจะคุยกันรู้เรื่องไหม ถ้างั้นมาตรงเนี้ยพี่ถือว่าพี่ไม่ได้ช่วยผมนะถ้าพี่ยังใช้อารมณ์อย่างนี้
ผม
อ่ะถ้าพี่ใช้อารมณ์ไม่ยอมรับฟังสิ่งที่ผมพูด นะครับ มันไม่ได้ถือเป็นการช่วยนะ พี่ต้องเข้าใจตรงนี้ถ้าจะช่วยกันถ้าพี่จะช่วยกันพี่ต้องคุยกับผมดีๆสิถูกต้องไหมครับ
ตอนแรก อ่าตอนแรกผมคุยดีไหมแต่อยู่ๆท่านสารวัตรไม่ได้ขอดูบัตรผมนะแต่ท่านมาขอดูบัตรผมอ่ะถ้าท่านสารวัตรขอดูบัตรผมผมให้เลยครับทั้งสองใบ
อะไรอะไร
อ่ะ
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ใช่ไหม อ่าโอเคครับ
ใจเย็นเย็นใจเย็น
คืออย่างนี้นะพี่นะ
แต่ท่านน่ะไม่สิทธิ์อะไรที่จะมาดูบัตรผม
อ่ะพี่ไปดูกฎหมายนะครับ
อ่ะผมดูเนี่ยแต่ท่านเนี่ยสารวัตรยืนอยู่
พี่ พี่
แต่สารวัตรต้องสมควรที่จะดูแต่ท่านน่ะมาดูผมได้ยังไง
ก่อนพี่ก่อน ก่อนพี่จะขึ้นเสียงนะครับ
อ่ะผมอยากให้เข้ากล้องผมอ่ะอยากให้ได้ยินอ่ะอยากให้พี่น้องผมได้ยินด้วย
ต่อว่าผม ต่อว่าผม ฟังผมก่อนสิพี่ฟังผมก่อนสิ
อ่ะผมฟัง
พี่ฟังผมก่อนสิ
ผมไม่ได้หูหนวก
อ่าเอ้ยพี่ฟังผมก่อน
อ่ะทำไมต้องเคยกับผมผมเป็นประชาชนนะ
เบาๆสิ เบาๆสิครับคุยกับผมคุยกับผมดีๆสิครับพี่
ครับ ผมอยากให้เข้ากล้อง
คุยอ่าพี่คุยดังผมเข้าใจแต่พี่ไม่รับฟังผมตรงเนี้ยช่วยรับฟังผมหน่อยนะครับ
อ่ะ
พี่ไปศึกษากฎหมายดีๆนะ ว่า กฎหมายผมสามารถขอดูบัตรประชาชนพี่ได้นะครับไม่ว่าจะชั้นยศอะไรก็ตาม ตามกฎหมายนะครับพี่ไปศึกษาดีๆก่อน
หัวหน้าท่านอยู่ยืนอยู่ตรงนี้หัวหน้าท่านยังไม่ท่านเอ่ยเลยท่านเอ่ยมาก่อนเอานี่พอให้ดูแล้วเอา
ถือว่าอยู่ในความควบคุมของผม
อ่า
ถือว่าอยู่ในควบคุมของผม
อ่า
แต่สารวัตรก็อยู่เออสารวัตรน่าจะสมควรที่จะเอ่ยใช่ไหมแต่ท่านก็ยังไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยผมตำหนินะ
ถือว่าอยู่ในความควบคุมของผม
ใช่ไหมล่ะ
ตำรวจ
ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจและชื่อท่านน่ะมีไหมอ่ะ ยังปิดบังเลยยังไปค้นเขาเลยเมื่อกี้น่ะ
ผมก็ต้องใช้
อ่า
ยูนิฟอร์มอยู่ไงพี่
อยู่ในฟอร์มใช่อยู่ในฟอร์มแต่ต้องมีกล้องสิแต่ท่านไม่มีกล้องเลย
อ่า ใช่ ผมให้เหตุผลพี่แล้วไงว่ากล้องผมชำรุดกระทันหัน
อ่า แต่ตามจริงอ่ะผมน่าจะเดินออกไปแล้วแต่ท่านก็ยังมาดูบัตรผมผมเลยอยู่
ผมรายงานให้ผู้บังคับบัญชาผมทราบอยู่แล้วว่าอุปกรณ์เสียหายและ
เห็นไหม
ทีมและผู้บังคับบัญชาผมรับทราบแล้ว
ในเมื่อ
อ่า
กล้องเสียหายแต่ท่านก็ต้องหามาดิ
มันกระทันหัน
มันกระทันหันไงพี่อ่า
อ่าน่ะ คำอ้างว่ากระทันหันน่ะมันไม่ใช่นะคำของผบตรเขาบอกมายังไงอ่ะ และท่านอื่นเขายังขนได้แต่ท่านน่ะไม่มีกล้องไปหรือไปค้นของเขาอ่ะ
คืออย่างนี้นะพี่นะในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เออ
เนี่ยทุกคนเขามีกล้องดูอยู่
ใช่ ทุกคนนะผมเห็นมีกล้อง
ฉะนั้นเนี่ย เห็นทุกเห็นทุกขั้นตอน
แต่ท่านน่ะตอนที่ขนรถเขาอ่ะไม่มีอ่ะ
อ่าแต่พี่ไม่เนี่ยพอเวลาผมจะคุยกับพี่เดี๋ยวพี่ไม่ฟังผมเลย ถูกต้องไหมครับขณะคุยกันพี่ไม่ฟังผมเลยไอ้ขึ้นเสียงดังผมไม่เถียงนะพี่จะคุยเข้ากล้องพี่
เออ
มันเป็นสิทธิ์ของพี่แต่พี่คุยกับผมเนี่ยพี่คุยคนเดียวเลย พี่ไม่ฟังที่ผมอธิบายเลย ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าพี่คงไม่ได้มาช่วยผมทำงานแล้วล่ะ
แน่
อ้าว
ดูดิก้าวหาผมว่าผมไม่ช่วย แล้วผมซื้อกล้องมาช่วยทวนท่านเลยนะโทษโทษเนี่ย
ช่วยพี่ก็ต้องฟังผมสิ
ถ้าผมฟังอยู่เนี่ยผมยืนฟังเนี่ยเนี่ย
อ่า แล้วแล้วพี่สงสัยอะไรล่ะที่พี่มาตรงเนี้ย
ก็ผมสงสัยว่าเออเขาทำอะไรอยู่ในจุดตรงนี้ใช่ไหมล่ะเขาทำอะไรผมก็เลยจอดรถดูผมก็จอดดูตอนแรกผมไปจอดตรงนี้อ่ะ
อ่า อ่า
พอจะจอดตรงนี้เสร็จแล้วผมเห็นเออมันมีอะไรเด็กน้อยมันทำผิดอะไรก็เห็นทะเบียนเห็นอะไรทุกอย่างก็เห็นป้ายวงกลมผมก็เห็นเนาะเออแล้วก็ผมก็มาถามดูว่ามันมีอะไรเกิดอะไรขึ้นผมก็ยังชื่นชมเออยังสารวัตรก็ยังยืนอยู่
อ่า
เออสมควรที่จะมีอะไรที่ว่าบกพร่องอะไรไหมผมยังชื่นชมนะสารวัตรเมื่อกี้น่ะได้ยินไหมผมก็ชื่นชมผมกำลังอธิบายให้ประชาชนเขาได้รับรู้ว่าตำรวจมีหน้าที่ในจุดนี้ตำรวจเขาได้ทำในจุดนี้ดี ท่านอะมาขึ้นมาปั๊บอ่ะ มาขัดจังหวะที่ผมกำลังจะคุยกับพี่น้องของผม
อืม
ใช่ไหมล่ะแล้วมาขอดูบัตร ของผมแต่ท่านน่ะ
อืม
ยังไม่มีชื่อที่ว่าที่บอกผมเลยว่าท่านยศอะไรตำแหน่งอะไรชื่ออะไรท่านไม่มีเลยและกล้องก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อืม อืม
แล้วมาขนผมนี่ต้องสารวัตรอย่างนี้สินู่นดาบอย่างนั้นสิ
อืม
มีชื่อมีอะไรบอกผมดิใช่ไหมล่ะสารวัตรกล้องก็ยังดาบนี่ก็ยังมีชื่อ ผมก็ยังเห็นยศตำแหน่งของท่าน
อืม
ยังสารวัตรเนี่ยก็ยังมีชื่อมียศมีตำแหน่งแต่ท่านล่ะมีกล้องมีอะไรไหมไม่มีชื่อก็ปิดบัง
อยู่ เนี่ยยูนิฟอร์ม
ปิดบังและซ่อนเร้นอีก อ้าว ว่าไงล่ะชัดไหมล่ะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมชัดไหมเนี่ยผมไม่ได้ชี้หน้าท่านนะผมเอามืออย่างนี้นะ อ่าท่าน
ครับครับ
ว่า
เอางี้ดีกว่าให้ให้เราได้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของเราไปนะครับ
เออ ก็นั่นแหละ
พี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ไป
ใช่
พี่สบายใจยังตอนนี้
ผมก็สบายใจตั้งนานแล้วตอนแรกผมก็มาอธิบายว่าพระนี่พี่น้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะเออ
โอเคงั้นเรา โอเคครับพี่งั้นโอเคเอาหอมปากหอมคอหอมปากหอมคอแล้วกันนะ
ใช่ไหมล่ะ
พี่พี่พี่ไม่ต้องเอาไปโพสต์แบบให้เราเสีย
ครับ
เลย
หายนะ
ผมไม่ได้พูดที่หายเนี่ยไว้ตามหลักฐานอยู่นี่แหละผมบันทึก
พอหอมปากหอมคอแล้วกันพี่นะ ไป
ถ่ายทอดสด ครับผมไม่ได้เสียหายผมแค่อธิบายให้พี่น้องผมได้ฟังเออนี่ตำรวจอยู่ตรงนี้จุดนี้เขาปฏิบัติหน้าที่แบบนี้แบบนี้
ครับ
ก็เห็นดีด้วยเนาะก็น้อง
แล้วเห็น แล้วมันยังไงพี่
ที่ไม่ได้ใส่หมวกเนาะผมก็ยังบอกให้น้องเนี่ยต้องใส่หมวกมานะเพราะว่าการป้องกันตัวเองใช่ไหมล่ะผมก็ไม่ได้บอกอยู่ในจุดนั้นแต่อยู่ๆจะมาค้นบัตรผมโอ้จะมาขอดูบัตรผมอ่ะก็
มันได้ไม่ได้
ของท่านยังไม่เปิดเผยเลย ได้ก็ได้จริงๆมันรู้ว่าได้แต่ท่านยังไม่เปิดเผยชื่อยังไม่เห็นเอาชื่อมีไหมพี่น้องเนี่ยชื่อมีไหม
เอาเอาพี่มันประเด็นเล็กน้อยพี่
ก็ไม่มี กล้องก็ไม่มี
มันเป็นประเด็นเล็กน้อยพี่นะ
เออก็มันเล็กน้อยอยู่แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับพี่ เราก็ทำงานในในหน้าที่ของเราไปฐานะตำรวจ
ใช่ไหมล่ะ ครับ ครับ
ทางเราพี่ก็ทำของพี่ไป
ครับ
ไม่มีอะไร
ครับ
นะ
นั่นเลย
นะพี่นะ
ครับ
ขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาต
ครับขอโทษเด้อสารวัตรเด้อ
ขออนุญาตขออนุญาตพี่
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยเนี่ยผม
ใจเย็นใจเย็น
ก็มาอธิบายให้
ใจเย็นครับ
พี่น้องเขาได้รู้รับรู้และรับฟังเนาะ
ครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมาก
ใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
<laughs> ครับผม
ขอบคุณมากที่ ทำหน้าที่พลเมืองที่ดีนะ
ระวังรถระวังรถครับ
ครับพี่ครับ
ครับ ครับผมไปแล้วครับ
เดี๋ยวไม่มีอะไรพี่เราก็ตั้งด่านป้องกัน
ครับผมน้อตั้งด่านเอ้ยอันนี้
ผม
ก็ก็ก็
ช่วงนี้ครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่
ใช่ครับ
ให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนครับพี่ไม่ได้มีอะไร
นั่น นั่นแหละผมก็เห็นก็ผมก็เออ
เห็นไหมว่าเห็นอะไรไหมล่ะ ที่ทำมันนอกเหนือที่ว่าผิดกฎหมายเราทำไหม
ใช่ ก็ไม่ได้มีอะไร
ยังพี่ยัง อาจจะมีนิดหน่อยอย่างเงี้ยกระทบกระทั่งกันก็มันคล้ายๆลิ้นกับฟันนะพี่นะ
ใช่
มันบอบบางกันนะพี่นะความรู้สึกอะ
ก็ ก็มันเห็นเนาะมันเห็นกันเราก็สอบถามเออว่ามันเป็นอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวรถเขามาเฉี่ยวของผม <laughs> โอเคบาย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอเคครับพี่โอเค
ครับจุงกะสวัสดีครับก็เราก็ได้พบประสบเจอเนาะแล้วก็ได้แค่ไปสอบถาม ก็ยังจะมาอะไรกับผมอีก <coughs> ก็ได้เห็นเด็กน้อยเขาก็ โดนตำรวจตรวจค้น แต่ผมก็จอดดูว่า ตำรวจตรวจค้นน่ะ มีอะไร หนึ่งผมก็เห็นทะเบียนรถ สองผมก็เห็นป้ายวงกลมสามผมไม่เห็นเด็กสามคนนั่นใส่หมวกกันน็อก แล้วเขามีอะไร หรือมียาเสพติดหรือมีอะไรผมก็เลย ลงไป แล้วผมก็เล็งเห็นว่าตำรวจที่ตรวจค้นไม่มีกล้องติดหน้าอก เพื่อที่ ทำหน้าที่ของเราเอากล้อง ของเรานะ เอ่อโทรศัพท์ของเราน่ะไป ถ่ายให้เขาดูว่ามันมีอะไร แล้วพวกเด็กๆเขาก็เอาแต่โทรศัพท์เขาก็คุยกับคน น่าจะติดต่อพี่น้องของเขาอะไรอย่างเงี้ยน่ะเราก็ ไปได้บันทึกเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานเอาไว้ให้แก่ประชาชนและเอาไว้ให้แก่ตำรวจด้วย แล้วผมทำผิดอะไร ผมก็ไม่ได้ทำผิด อยู่ๆจะมาขอดูบัตรแหมถ้าเกิดตั้งสารวัตรยืนอยู่ตรงนั้นกลับไม่ขอดูแต่คุณเป็นใครถึงมาดูบัตรผม เออ เป็นใครเพราะว่าที่ผมถามว่าเป็นใครหนึ่ง ตัวของคุณน่ะไม่มีกล้องติดหน้าอกสองชื่อก็ไม่ได้บอกว่าเป็นชื่ออะไรเพราะว่า ปิดบังและซ่อนเร้นเอาไว้ จริงไหมผมว่าจริงไหมผมกล้าพูดอะว่าปิดบังและซ่อนเร้นเอาไว้คุณทำไมไม่บอกอะว่าผมชื่ออะไรชื่ออันนั้นชื่อนี้แล้วมาขอดูบัตรผมเอออย่างนี้ผมให้ดู แต่อยู่ๆคุณจะมาขอดูเลยเนี่ยมันไม่ใช่ ผมไม่ให้ดู ผมพูดผิดไหมหรือว่าผมพูดถูก คุณจะมาตรวจดูบัตรผมอ่ะผมให้ เพราะว่าผมเป็นคนไทยคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมพี่น้อง มีชื่อมีบัตรประจำตัวประชาชนครบทุกอย่างแต่คุณน่ะทำไม่ถูก ไม่มีกล้องคำสั่งของผบ.ตรน่ะ ชื่ออะไร โอ้เดี๋ยวว่าชื่ออะไร อ่ะเดี๋ยวไปถามอีกทีหนึ่งว่าเขาชื่ออะไรผมจะได้ร้องเรียนวินัยถูก มีคนอยากจะถามว่า คนที่อยู่ในกล้องของผมเมื่อกี้น่ะเขาชื่ออะไรครับท่าน
ทำไมนะครับ
ชื่ออะไรผมจะได้ร้องวินัยถูก
ไม่ ไม่ต้องไปเรื่องร้องร้องร้องวินัยหรอกพี่
เอ้าเพราะว่าเขาไม่มีกล้องไงติดหน้าอกคำสั่งของผบ.ตรเขา ว่าอย่างไร เออ เนี่ยพี่น้องผมบอกอยู่เนี่ย